ถ้ามันมีลูกยอดมาหรือดอกใหม่มา
อืม
ลูกนี้จะอยู่ไหม
ไม่อยู่ส่วนมากจะบัด
ลูกนี้จะหลุดร่วงจะบัดนะคะเขาเรียกว่าภาษา
หรือ หรือว่าเบี้ยว
อ่ามันเบี้ยว
เบี้ยว
สารอาหารมันไปเลี้ยงยอด
ยอด
เลี้ยงดอกใหม่ มันจะถีบลูก หรือจะมีลูกสองรุ่นเนี่ย มันเขาเรียกว่าพี่ถีบน้อง
พี่รีบน้อง
พี่ถีบน้องน้องก็จะไม่อยู่ แต่แปลงนี้เป็นยังไงคะ
แปลงนี้อยู่ส่วนมาก
อยู่อะไรบ้างตอนนี้
ส่วนมากอยู่สามรุ่นสองรุ่นแต่ละต้นถ้าลูกไม่พอ
อยู่สามรุ่น อยู่สองรุ่น และในขณะเดียวกันยอดก็
ถ้าไม่พอนะ มา
ยอดมาดอกมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เกียร์เกษณีโยเมืองค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมนุชพุทธินนท์ครับผม
ผมสายันครับ
ค่ะนะคะ วันนี้รายการมองเกษตร เกียร์จะพาท่านผู้ชมมาพบกับนี่เลยค่ะ แปลงสวนทุเรียนนะคะ เพื่อวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้ว่าทำไมทุเรียนแปลงนี้เนี่ยถึงได้มีผลดก ทำไมทุเรียนแปลงนี้ถึงได้มีความสมบูรณ์ต้นได้ขนาดนี้ ในขณะที่สภาวะอากาศที่เปลี่ยนแบบนี้จริงๆทุเรียนโดยส่วนมากจะไม่มีการที่จะติดลูกติดผลกันนะคะ เราก็ไปพบกับเจ้าของแปลงกันนะคะ พี่สายันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ่า พูดคุยกันนะคะ ว่าเอ่อทุเรียนแปลงนี้อยู่ที่ไหนนะคะ อายุต้นเท่าไหร่
อยู่ที่ทับน้ำเต้า
ค่ะ
อายุอายุต้นห้าปีกว่าๆเกือบหกปีแล้ว
ค่ะ ทับน้ำเต้าเนี่ยอยู่ที่ตำบลกรุงชิง อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ กับแปลงนี้ ห้าปีกว่า
อยู่ ห้าปีกว่า
ห้าปีกว่านะคะ วันนี้คุณนุมาดูสวนที่นี่เป็นครั้งแรก
ใช่ครับพี่
นะคะ แปลงนี้เป็นยังไงบ้างในความรู้สึก
ก็เอ่อในในแปลงนี้นะครับก็มีทุเรียนที่เอ่อค่อนข้างที่จะหลากหลายอายุพันธุ์นะครับ เนื่องจากเอ่อมีการผลัดต้นนะครับ ผมเท่าที่สังเกตดูเนี่ยมีห้าปีสามปีก็มีนะครับ
ค่ะ
แต่ยังให้ผลผลิตได้เอ่อดีด้วยครับ แล้วก็การจัดเรียงของเอ่อผลเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมาติดตามรับชมด้วยนะครับ
ค่ะ พี่ยันคะแปลงนี้เนี่ยเอ่อเริ่มดูแลการบำรุงทางใบตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มปลูกเลยแปลงนี้
ตั้งแต่เริ่มปลูกก็ใช้วิธีการบำรุงทางใบ โดยปกติการทำทุเรียนการบำรุงทางใบเนี่ยจำเป็นไหมคะ
ก็จำเป็นเหมือนกัน
ค่ะ แล้วอยู่ที่การเลือกว่าจะเลือกประเภทไหน
ครับ
ค่ะ ของพี่ยันเนี่ยค่ะทำบำรุงทางใบใช้ตัวไหนในการเดิน
ก็ใช้แบล็คแคท
ใช้แบล็คแคท
ก็ เคมีบ้าง
มีเคมีกับแบล็คแคทสลับกันนะคะ
สลับกัน
เหตุผลนะคะในการต้องใช้เคมีเลย เพราะอะไรทุเรียนเนี่ยทำไมเราต้องใช้เคมี หลายคนบางทีแบบยังไม่เคยปลูกทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อยากจะปลูกทุเรียน แต่พอใช้คำว่าต้องใช้เคมีร่วมเนี่ย ก็จะรู้สึกแบบชะงักละ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้ทำทุเรียนเนี่ยต้องใช้ทั้งเคมีแล้วก็ชีวภาพ
ชีวภาพ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็เราสลับกันไปบ้างเรื่อยๆ
ค่ะ
พอใช้ชีวภาพก็ได้ประหยัดไปด้วย
ค่ะ การใช้ชีวภาพเนี่ยมันเน้นในเรื่องของการประหยัดต้นทุน
ใช่ครับ
แล้วก็เซฟในเรื่องของการดูแล
อืม
นะคะ เคมีที่ใช้เนี่ยค่ะ แรงไหม เยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ ทราบว่าการทำทุเรียนโดยส่วนมากนะคะคุณนุ
ครับ
อ่า มันจะต้องเดินเคมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ โดยหลาย ๆ แปลงเนี่ยนะครับที่ เอ่อ เคยสัมผัสมานะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อ กลุ่มเคมีแทบ แทบทั้งหมดเลยครับ บางแปลงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ แล้วก็การให้ผลผลิตเนี่ยครับ ก็ ก็ไม่ค่อยเสถียรนะครับในเรื่องของการให้ผลผลิตนะครับ เพราะว่าเรื่องสภาวะของโครงสร้างทางดินเอย เรื่องของสภาวะการสังเคราะห์ทางใบเอยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ เอ่อ จากเคมีเนี่ยนะครับ เขาจะไปช่วยเรื่องของการ เอ่อ ลด เอ่อ สภาวะเรื่องของการเดิน เดินทางดินนะครับ เดินทางรากดินให้ดินมีความแข็งกระด้างบ้างนะครับ ก็
การเดินรากมันจะชะงักค่ะ
ใช่ใช่ครับ การเดินรากชะงัก ชะงักขึ้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องกระบวนการสังเคราะห์ทางใบเนี่ยก็ ก็ ก็ถือว่าเป็น เป็นในสภาพที่เสถียรนะครับ ก็ยัง อ่า เหมือนเดิมนะครับ มันซึ่งมันจะแตกต่างจากการใช้ เอ่อ อินทรีย์นะครับ ครับ ของ แบล็คแคท นะครับ ซึ่งจะไปช่วยเรื่องกระบวนการขยายเซลล์ต่างๆทางใบทางต้นและก็ทางรากนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย เอ่อ จริงๆเนี่ยคุณสายันมีทุเรียนกี่แปลงคะ
ก็สามสี่แปลง
ทำทุเรียนมาอายุต้นทุเรียนสูงสุดอายุกี่ปี
แปลงที่บ้านก็มันยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบ กว่าปี แสดงว่าเรารู้จักทุเรียนมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ในทุเรียน ยี่สิบ กว่าปีก่อนที่จะมาเจอ Black Cat หน้านั้นก่อนที่จะมาเจอพวกชีวภาพทางใบแบบนี้ค่ะ มันเป็นยังไงบ้าง
ก็ใช้เคมีล้วนๆเลยช่วงนั้น
ใช้เคมีล้วนๆลักษณะของต้นเป็นยังไงบ้าง พอจะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมได้ไหม
ก็ถ้าไว้ดุกมันจะโทรมส่วนมากใช้เคมีล้วนนะ
อ่า โดยส่วนมากการใช้เคมีต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ต้นโทรม
มันโทรมถ้าไว้ดุกด้วยนะ
ค่ะ ลักษณะที่ถ้าเรามองจากข้างนอกเข้ามาดูแปลงนี้ มันเหมือนแปลงที่ยังไม่มีลูกเลย ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะเราจะไม่เห็นลูกเลยจากข้างนอก คือมองจากภาพข้างนอกริมสวนออกมาเนี่ยจะมาเห็นปุ๊บจะไม่เห็นลูกเลยจะเจอแต่ใบหนาไปหมดเลย โดยปกติของทุเรียนเนี่ยถ้ามีลูกอยู่ในต้นแบบนี้ใบจะหนาแบบนี้ไหมคะ
ไม่หนา
ไม่หนา ยังไงก็ไม่หนา แล้วลักษณะใบก็จะไม่ไม่ใหญ่แบบนี้ด้วย ค่ะ พี่สายันเนี่ยค่ะทำทุเรียนรู้จักทุเรียนมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
เป็นยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบ ปีแล้วนะคะทำทุเรียนมาก่อนหน้าที่จะมาเจอตัว Black Cat เนี่ยค่ะ พี่สายันใช้ทำทุเรียนเดินหน้าด้วยเคมีล้วน
เคมีล้วน
ตอนนั้นอยากให้พี่สายันเนี่ยอยากให้พี่สายันได้อธิบายว่าการที่ใช้เคมีล้วนกลับมาเจออ่าปุ๋ย Black Cat ใช้ทางใบเนี่ยค่ะ มันแตกต่างกันตรงไหนบ้าง
ก็แตกต่างกันที่ว่าถ้าเราใช้เคมีล้วนถ้าเราแขวนลูกเยอะพอปีหลังมันจะดอกจะไม่ค่อยออกออกยาก
อ๋อ โดยปกติเวลาเราทำทุเรียน ถ้าเราทำสารเคมี คือทุเรียนแปลงนี้เป็นทุเรียนที่ลงสาร หมายความว่าทำนอกฤดูกาลนะคะ
นอกฤดู
เป็นการบังคับลูกนะคะ เวลาเราใช้เราใช้สารเนี่ยในการทำเนี่ยค่ะ มันจะออกลูกมาจริง แต่ปีถัดไปมันจะ
ส่วนมากถ้าปีนี้ดกปีหน้าจะไม่ดกนะเท่านั้น
อ๋อ ถ้าปีแรกทำไปดก ปีถัดไปก็จะไม่ดก
จะไม่ดก
บางบางสวนก็จะไม่ดกไปสองปี
อืม
แล้วก็บำรุงต้นไปก่อนนะคะ แล้วตั้งแต่พี่สายันได้ใช้ตัว Black Cat มาเดินในเรื่องของการบำรุง อันนี้แปลงนี้ทำต่อเนื่องมากี่ปีแล้วคะ
ทางนี้ทำปีที่สองแล้ว
ทำปีที่สอง เรื่องของลูก เรื่องของความดก เรื่องของความสมบูรณ์ ต้นเป็นยังไงบ้าง
ก็สมบูรณ์เต็มที่ต้น
สมบูรณ์เต็มที่
ลูกอะไรก็สวยดี
ค่ะ ลูกก็สวยนะคะ ลดน้อยลงไปกว่าปีที่แล้วไหม
ลูกเยอะกว่าปีนี้
ลูกเยอะกว่า
ปีนี้เยอะกว่าเป็นเกือบทุกต้นปีนี้
เป็นเกือบทุกต้นนะคะ แปลงนี้บอกกันอีกนิดนึงว่ามีกี่ต้น
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ ต้น ทำสารกี่ต้น หนึ่
ประมาณร้อยหกสิบต้น
งร้อยหกสิบ ต้น เมื่อกี้ที่เราเดินนะคะคุณนุ เราเดินชมทั้งแปลงเลย
ใช่ครับ
นะคะ เราเห็นความดกของลูก
ใช่ครับ
นะคะ เกือบทุกต้นดกมาก ต่ำสุดตอนนี้ไว้ที่กี่ลูกคะ
สิบสี่ลูกต้นเล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียว สิบสี่ ลูก เล็กนิดเดียวอายุเท่าไหร่
ประมาณสามปีได้
สามปี แสดงว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณนุบอก ก็คือแปลงนี้มีตั้งแต่อายุ
สามถึงห้าปีครึ่ง
อ่า สามปีถึงห้าปีครึ่ง
ใช่ครับผม
สามปีคุณให้เขามีลูกแล้วเหรอคะ
ก็มันออกมาเลยเว้นไว้ดู
มันออกมาก็เลยเว้นไว้ดูนะคะ แล้วอันนั้นคือ สิบสี่ ลูก ในต้น สามปีครึ่งนี่ สิบสี่ ลูกนะคะ แต่ละต้นนะคะ แปลงนี้เขาจะมีแท็กห้อยไว้หมดเลย
ใช่ครับ
เอ่อ คุณนุได้เยี่ยมชมแปลงทุเรียนที่อื่นเนี่ยเขาจะห้อยแท็กไหมคะ
ก็หลาย ๆ แปลงก็จะไม่ ไม่ค่อยได้ห้อยไว้นะครับเนื่องจากว่าสวนเนี้ย
ค่ะ
เอ่อ มีการดูแลที่ดีนะครับ เอ่อ
ค่ะ
เอ่อ ระบบการจัดการที่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็เนื่องจากเรา เราเห็นแล้วเรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ เจ้าของสวนมีความใส่ใจในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วย และการดูแลสวนที่ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ผลผลิตเลยถึงออกมาได้สวยด้วยนะครับ อันนี้ต้อง เอ่อ เอ่อ ชื่นชมเจ้าของสวนนะครับ
ค่ะ เขาดูแลสวนดีจริงๆค่ะ เมื่อกี้ก่อนหน้าที่จะมาเข้ารายการเกียรติก็นั่งคุยกับทาง อ่า เอ่อ น้องแนนนะ ผู้ดูแลดูแลสวนที่แปลงนี้ แนนบอกว่าที่นี่ใช้ยาเคมีน้อยมากนะคะ แล้วก็ใช้แค่สามตัว
สามตัวของสามสหายสามตัว
อ่า
อื ม
เคมีสามตัวเองค่ะ แล้วก็ยืนพื้นด้วยตัวปุ๋ย
แบคแคท
แบล็คแคทยืนพื้นในการบำรุงให้ความสมบูรณ์
แบล็คแคทอืมครับ
ฉีดช่วงไหนบ้าง ทุกคนอยากจะรู้ว่า เฮ้ย พอทำทุเรียนเนี่ย มันฉีดช่วงไหนมั่งไอ้ปุ๋ยแบล็คแคทเนี่ย
ก็ฉีดช่วงทำใบ
ฉีดช่วงทำใบ
ได้
ก็
ฉีดแบบไหนฮะ
ก็ฉีดสลับไปมาเรื่อยๆกับเคมี
สลับไปมาทุกกี่วันคะ ฉีดช่วงทำใบ
ก็ประมาณเจ็ดวันสิบวัน
เจ็ดถึงสิบวัน
เราเลย
เจ็ดถึงสิบวัน
ครั้ง
เราเลเลช่วงมันด้วย
อ๋อ ให้ดูช่วงว่า
ถ้ามีเพลี้ยเยอะก็เรา
ต้องใช้ยาฆ่าเพลี้ย
เราฉีดอีก เออเคมีอีก
อืม
อ๋อ
ถ้าเพลี้ยไม่มี
คือให้ดูศัตรูพืชนะคะ ด้วย ด้วยว่า เออ ถ้ามีเพลี้ยลง ก็ต้องใช้เคมีนะ เพราะว่าการไม่ใช้เคมีเนี่ย เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่จริงๆค่ะ
ถ้าแต่ชีวภาพเอาไม่อยู่
เท่าแต่ชีวภาพจริงๆอ่ะ มันจะได้กินสองภู แล้วก็ทิ้งสามภู
จะไม่ได้ขาย
<laughs> ไม่ได้ขาย จริง เพราะการทำทุเรียนนี่บอกได้เลยว่าต้นหนึ่งเนี่ยต้องสร้างมูลค่าเท่าไหร่คะ
ก็หมื่นกว่าบาทเหมือนเรียนต้นเล็กๆอย่างนี้หมื่นกว่าบาท
อ่า นี่คือ คือถือว่าเป็นต้นเล็ก ต้นนี้นี่ใบปีแรกไหมคะ
ต้นนี้ปีแรก
ต้นนี้ปีแรกที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะ
ปีแรก
เป็นต้นที่ไว้ลูกปีแรกนะคะ ก็แสดงว่าต้นนี้ประมาณสามปีครึ่งสี่ปี
ต้นนี้มันห้าห้าปีกว่าแล้วแต่ว่ามันทำได้ปีแรกปีก่อน
ห้า
อ๋อต้นนี้อายุห้าปีกว่า
ทำไม่ได้
แต่ความสมบูรณ์เพิ่งได้ปีนี้ ก็เลยเพิ่งทำปีนี้ แล้วก็ต้นนี้นะคะ แขวนลูกไว้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ลูก ห้าสิบสี่ ลูกนี่ฟ้าปิดมานานแล้วนะ ฝนตกทุกวันไหมที่เนี่ย
หมดเกือบทุกวัน
ฝนตกเกือบทุกวัน หลุดร่วงไปเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะก็ต้องแต่งทิ้งด้วย
แต่งทิ้งด้วย อ่ะ ถาม พอพูดถึงเรื่องอย่างนี้นะ คุณนุ
อืม
เอ่อ โดยปกติคนทำสวนต้องใช้อะไรบ้าง ยาจับใบ
ยาจับใบ
ใช่
มีจิ๊บ
มีชิป
อ่ะ มี โดยปกตินะ
ปุ๋ยปุ๋ย
เทียบถ้าไม่ใช้ตัวแบล็คแคทนะ
ปุ๋ยกฤษ
ปุ๋ยเกรด
เกล็ด
อ่ะ
อาหารทางใบ
อาหารทางใบ อาหารทางใบกับปุ๋ยเกรดคนละตัวนะ
คนละตัวกัน
อ่ะโอเคค่ะ แล้วก็
ยาหนอนยารา
ยาหนอน ยาลา พวกแคลเซียมแมกนีเซียมต้องเพิ่มไหม
ส่วนมากต้องเพิ่มด้วยถ้าใช้เคมี
แคลเซียมโบรอน นี่มันแยกหมดนะ
ต้อง
มันจะไม่มีทุกอย่าง
อืม
all in one
ในหลายๆส่วนก็จะมีต้องเพิ่มแบบพวก เอ่อ ตระกูลพวกแคลเซียมโบรอนเพื่อกันลูกของลูกแตกอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
เรื่องของการขยายผิวนะครับแต่แปลงนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ก็จะลดปริมาณลงไป
ถึงทีนี้ตั้งแต่เจอ
นะครับ
แบล็คแคท ไอ้แปดตัวนี้เนี่ย ก็เหลือแต่ยาเพลี้ย ยาหนอน
ยารา แล้วก็ยารา
ยารา
ยารา
ที่เหลือ
ส่วนมากปุ๋ยจะไม่ใช้ปุ๋ยกฤษปุ๋ยน้ำ
อืม
ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
ใช้แค่ตัว แบล็คแคท อย่างเดียวนะคะ
แบล็คแคท
และสิ่งที่สำคัญทำไมมันทำให้การหลุดร่วงน้อยลง
ก็
ฮะ
<laughs>
จริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ทุเรียนนะคะคุณนุ ถ้ามันออกลูกมาแล้ว โดย โดยทุเรียนนะคะน้อง เอ่อ คุณสายัน ถ้ามันมีลูกยอดมาหรือดอกใหม่มา
อืม
ลูกนี้จะอยู่ไหม
ไม่อยู่ส่วนมากจะบัด
ลูกนี้จะหลุดร่วงจะบัดนะคะเขาเรียกว่าภาษา
หรือ หรือว่าเบี้ยว
อ่ามันเบี้ยว
เบี้ยว
สารอาหารมันไปเลี้ยงยอด
ยอด
เลี้ยงดอกใหม่ มันจะถีบลูก หรือจะมีลูกสองรุ่นเนี่ยมันเขาเรียกว่าพี่ถีบน้อง
พี่ติบน้อง
พี่ถีบน้องน้องก็จะไม่อยู่แต่แปลงนี้เป็นยังไงคะ
แปลงนี้อยู่ส่วนมาก
อยู่อะไรบ้างตอนนี้
ส่วนมากอยู่สามรุ่นสองรุ่นแต่ละต้นถ้าลูกไม่พอ
อยู่สามรุ่น อยู่สองรุ่น และในขณะเดียวกันยอดก็
ถ้าไม่พอนะ มา
ยอดมาดอกมานะคะ แล้วในต้นหนึ่งเนี่ยต้นต้นเดียวเนี่ยค่ะ มีทั้งพี่มีทั้งน้องมีหลานด้วย
ต้นนี้อยู่ที่รุ่นเดียว
ต้นนี้รุ่นเดียว ต้นนี้ไว้รุ่นเดียวหมดเลย
รุ่นเดียวนะครับ
รุ่นเดียวรุ่นลูก
เริ่มตาดอกมาใหม่ ก็ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไหว ไม่เอาแล้วพอแล้วลูก
ไม่เอาแล้วพอแล้วนะคะ ต้นนี้พอแล้วลูกไม่เอาแล้วให้แค่ห้าสิบสี่ลูก เอ้ยสี่สิบห้าเอ้ยห้าสิบสี่ลูก
ห้าสิบสี่ลูกครับ
ห้าสิบสี่ลูกคือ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 จบแล้ว แล้วก็รออันนี้อายุเท่าไหร่คะ หมายถึงลูกอะกี่วันแล้ว
น่าจะสามเดือนแล้ว
ได้สามเดือนแล้วประมาณร้อยยี่สิบใช่ไหมถึงจะตัด
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวันนี้เก้าสิบวันนะคะเหลืออีก
ก็เหลือประมาณอีกหนึ่ง
หนึ่งเดือน
อีกหนึ่งเดือนจะได้เก็บจะได้ชิมกันแล้วครับ
หนึ่งเดือนจะได้เก็บ จะได้ชิมกันแล้ว ที่ผ่านมาปีที่แล้ว ปีที่แล้วผลผลิตทำไปแค่เจ็ดสิบกว่าต้น
ปีที่แล้วมัน มันเป็นสองรุ่น
ปีที่แล้วสองรุ่น เป็นสองสองรุ่นในต้นเดียวกันด้วย
ไม่มันรุ่นแรกขายไปก็ พันกว่าลูกแล้วเพิ่งมาลงสารที่หลังอีกเพราะมันอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อทำสารสองรอบนะคะ
สองรอบแปลงนี้ก็สารสองรอบเหมือนกัน
อันนี้ก็สารสองรอบเราจะเห็นว่าบาง
แต่ว่าถ้ารุ่นลูกมันบางทีมีต้นหนึ่งสองสองรุ่นแต่ที่ลงสารใหม่ก็มี
ค่ะ อ๋อลงสารใหม่ก็มี
พอออกดอกด้วย
ทำไมถึงลงสารไม่เสมอกัน
ว่าทุเรียน มันต้น ใบไม่ได้หรือไม่ลงไม่รีบ
อ๋อ จริงๆแล้วบางคนเขามีความรู้สึกว่าการลงการทำ ทำเกษตรแบบนี้นะคะเขาอยากได้ผลในรอบเดียวอะค่ะ
รอบเดียวดีกว่าทำให้กว่า
ทำง่ายกว่าดูแลง่ายกว่า
ปัดเออ
ดูแลง่ายเรื่องเรื่องของแรงงานอะไรต่างๆก็จะ
นะคะ
ให้
สอดคล้องกันไปด้วยใช่ไหมครับ
การฉีดยาให้ก็ดูแลให้
ใช่ครับ
อ่าแต่
เหมือนแปลงบนนู้นนะจะให้เพราะว่าลงรอบเดียวหมดทั้งแปลงสาร
อืม อืมใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแปลงบนแปลงใหญ่นู้นก็จะทำทีเดียวพร้อมกันนอกจากแปลงนี้เพราะความสมบูรณ์ต้นมันมาไม่พร้อมกัน
รอบเดียว ไม่พร้อมกัน
ใช่
นะคะ
กาดน้ำด้วยช่วงนั้น
อ๋ออันนี้อีกสำคัญอีกประเด็นหนึ่งการทำทุเรียนสำคัญกว่าการเลือกปุ๋ยสำคัญกว่าการอะไรเลยคือ น้ำ
น้ำ
วันก่อนขาดน้ำปุ๊บใบมันหลุดร่วงหมดเลย
<laughs>
เหตุผล
น้ำแห้งหมด
น้ำ
น้ำแห้งเลยนะที่นี่ลงทุนการทำน้ำเยอะไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกัน
ฮะได้ข่าวว่าตอนนี้ไปเจาะใหม่แล้วเหรอคะ
ต่อมา
ต่อใหม่ต่อมันจะมีแหล่งน้ำอยู่แล้วแต่ว่าต้องไปต่อแต่ว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทุเรียนเยอะมาก
อีกสายมาสาย แหล่งน้ำ
ทุกที่ทุกทุกที่เลยจะมีสวนทุเรียนเยอะมากแต่ที่เราผ่านมาเราเห็นเนี่ยคือใบเขาจะถอดอย่างที่บอก
ใช่ครับ
แปลงนี้แปลกจริงๆทุกคนมาคิดว่าไม่ติดลูกไหมคะ
อืมถ้ามองใบหน้าไม่มีลูก
ถ้ามองข้างหน้าจะไม่มีลูกนะคะเอาละค่ะอยากให้พี่ คุณนุได้บอกนิดนึงนะคะว่าปุ๋ย Black Cat จริงๆแล้วเขาให้อะไรบ้างกับการดูแลพืช
โดยคุณสมบัติหลักๆนะครับของ Black Cat ก็ไปช่วยในเรื่องของการแบ่งและขยายเซลล์นะครับ ทุกส่วนของต้นไม้เลยนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นการขยายเซลล์ทางใบเนี่ยนะครับก็ไปเพิ่มในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์อาหารทางใบให้กับต้นพืชนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับใบหนาๆเยอะๆมากมายนะครับก็ไปช่วยในเรื่องกระบวนการสังเคราะห์ให้ลูกเนี่ยเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับแล้วสามารถที่จะส่งผ่านธาตุอาหารนะครับไปเลี้ยง ผลได้นะครับเราจะเห็นสังเกตได้นะครับกับทุเรียนที่มีอายุ สั้นๆนะครับสามปีถึงห้าปีขนาดนี้นะครับ โดยปกตินะครับแปลงอื่นๆจะไม่ให้ไม่ค่อยได้ให้ผลผลิตนะครับหรือให้ผลผลิตออกมานะครับจะมีปริมาณที่น้อยมากนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การบิดเบี้ยวเนี่ยครับของของผลนะครับก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะลูกจะไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่จากการที่แปลงนี้นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ Black Cat เนี่ยนะครับเราจะเห็นถึงความแตกต่างเลยว่าลูกที่ มีมาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์นะครับ แม้ขนาดต้นนะครับแต่ละช่อเนี่ยมี สามถึงสี่ สี่ผลนะครับก็ยังให้ความสมบูรณ์อยู่นะครับสามารถเกษตรกรสามารถที่นำไปเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ ซึ่ง เดิมทีนะครับในกลุ่มเกษตรกรที่ใช้เคมีเนี่ยถ้าทุเรียนขนาดนี้นะครับเขาก็จะเว้นระยะไว้นะครับศอกเว้นศอกนะครับเพื่อที่จะให้ กระบวนการส่งผ่านธาตุอาหารเนี่ยไปเลี้ยงได้สม่ำเสมอแต่
ความหมายคือเว้นลูกศอกเว้นศอก
ใช่ครับเพื่อที่จะให้ผลเนี่ยนะครับไม่ได้ทำการแย่งอาหารกัน
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนนี้นะครับปล่อยไว้หมดเลยนะครับในช่อเดียวกันในพวงเดียวกันนะครับสามารถที่จะเห็นได้ว่าแล้วก็ลูกก็ไม่มีการแย่งอาหารกัน
ขนาดเท่ากันหมดทั้งช่อ
ใช่ครับขนาดเท่ากันหมดนะครับ
ค่ะ
นี่แหละคือความสมบูรณ์นะครับของของ ของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับแล้วก็สมบูรณ์ในเรื่องของโครงสร้างทางดินอะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าแบล็คแคทเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้ทั้งหมดเลยทั้งกระบวนการนะครับขยายเซลล์ทางใบนะครับช่วยในเรื่องของการลดความกระด้างของหน้าดินต่างๆนะครับทำให้รากเนี่ยสามารถที่จะไปหาอาหารได้ไกลขึ้นนะครับ
ค่ะ
สามารถเพิ่ม ปริมาณธาตุอาหารได้มากขึ้นด้วยนะครับความสมบูรณ์ของต้นไม้มันถึงเกิดนะครับ
แปลงนี้ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยมีแต่ไส้เดือนเยอะๆขี้ไส้เดือนเต็มไปหมดเลยหน้าดินก็จะนุ่มขึ้น
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ถามใจนิดนึงว่าทำทุเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเห็นแปลงคนอื่นไว้กระจุกแบบนี้เยอะๆไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้างแล้วมันจะเท่ากันแบบนี้ไหมคะแต่ละลูก
ส่วนมากลูกจะไม่เท่ากัน
ลูกมันจะไม่เท่ากัน
แต่ที่นี่มันจะ
เท่ากัน
ไม่ไม่ต่างเลยลูกจะเท่ากันแล้วมีพูเต็มด้วยนะคะ อยากให้พี่ยันบอกกับพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่ทำสวนทุเรียนนะคะที่ได้รับชมรายการมองเกษตรของเรานะคะ หากทำสวนทุเรียนพี่คิดว่าปุ๋ย Black Cat มีส่วนช่วยความสมบูรณ์ของพี่มากน้อยแค่ไหน
ก็ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าหนึ่งนะ สิ่งที่อยากจะให้ใช้เนี่ย เพราะว่าเวลาเราฟื้นฟูต้น
จะให้
หลังเก็บเกี่ยวจะง่ายนะคะ
จะให้นะ
ใช่ครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวคุณใช้ Black Cat มาแล้วเนี่ย มีแปลงใหญ่ที่ใช้กันมาหลาย หลายรอบนี่ปีที่ห้าไหมคะ แปลงใหญ่
แปลงใหญ่ ปีที่ห้าแล้ว
ปีที่ห้าที่ทำ การฟื้นฟูต้นหลังตัดเกี่ยวเนี่ย ง่ายมาก
ให้
ไม่มีคำว่าใบสลดใบถอดไม่มีเหลือแต่ก้านเหมือนคนอื่นเลย นี่คือแปลงของคุณสายันที่ใช้ปุ๋ย Black Cat ทุกแปลงจะเป็นแบบนี้ทุกแปลง
ทุกแปลง
ชื่นใจ คนทำงานดูแลง่ายมากนะคะ
คนงานก็ดูแลให้
ค่ะ จริงๆแล้วในพื้นที่ของนพิตำ นพิตำทั้งหมดเลย อำเภอนพิตำหรือละแวกใกล้เคียงนะคะ อยากจะมาดู มาดูได้นะคะ อยู่ที่ทับน้ำเต้านี่เองนะคะ แล้วก็ เอ่อ เราก็มีตัวอย่างปุ๋ยให้ดูอยู่แล้วนะคะ ติดต่อมามาดูสวนหรือมาอะไรก็ได้นะคะ สำหรับที่นี่เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์เอาไว้ให้นะคะ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ที่อยากสอบถามว่าเฮ้ยใช้กันจริงๆไหม ใช้กันมายาวนานแค่ไหน มันได้ผลผลิตจริงไม่จริง พี่สายันยินดีที่จะให้ข้อมูลเขานะ
ครับ
วันนี้อาจจะพูดน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเข้ามาที่นี่ต่อยหนักจริงๆนะคะ คุณเข้ามาดูนะคะ พูดน้อยต่อยหนักเนี่ยผลิตผลของเราเนี่ยดีมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้คุณนุมีอะไรอยากจะเสริมบ้างคะ
ก็ก็ฝากด้วยนะครับกลุ่มเกษตรกรนะครับ ก็ให้หันมาใช้นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเอ่อเป็นสารอินทรีย์สกัดโดยแท้นะครับ ก็จะให้เกษตรกรนะครับลดลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่มผลผลิตนะครับ ที่สำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งเลยคือปลอดภัยด้วยนะครับเอ่อในเรื่องของคุณภาพของของการใช้อะไรต่างๆนะครับทำให้เอ่อ เอ่อเกษตรกรเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ด้วย สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ควรที่จะปรับเปลี่ยนได้แล้วนะครับ
ค่ะ ลงไปใช้พื้นที่เนี่ยลงทุนไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ เคมีสามตัวนะ มียาหนอนยาลาบ้างนิดหน่อย ไอ้สามตัวนี่คือยาหนอนยาลาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สามตัวนั้นเป็นอาหารทางใบ
อ่า เป็นอาหารทางใบ แล้วก็มียาหนอนยารา ซึ่งน้อยกว่าใครเพื่อนไหม กล้าการันตีไหมคะว่าในพื้นที่ตรงนี้ผมใช้เคมีน้อยกว่าใครเพื่อน
กล้าการันตีน้อยมาก
กล้าการันตีนะคะ แล้วก็เดินด้วยปุ๋ย Black Cat นะคะ อย่างเหมือนสวนของพี่สายัน ใครที่อยากได้ผลผลิตแบบนี้ ใครอยากให้ต้นไม่ทรุดไม่โทรมแบบนี้
อืม
นะคะ ติดตามพวกเรานะคะ ติดต่อสั่งซื้อปุ๋ย Black Cat ได้เลยนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าเราสามารถการันตีให้กับท่านผู้ชมได้ว่ามันสามารถเพิ่มผลผลิตให้ได้จริงๆ
จริง
พี่สายันได้จริงไหม
ได้จริง
ได้จริง ลดต้นทุนให้พี่สายันได้จริงๆไหม
จริง
ลด ลดต้นทุนได้จริง และดูแลต้นให้พี่สมบูรณ์ได้จริงๆไหม
จริง
อันนี้คือสามอย่างที่เราคิดว่ามันคือเบสหลัก มันคือพื้นฐานหลักที่คนทำสวนต้องได้นะคะ และคุณได้สามข้อนี้ไปรับรองว่า เงินเก็บจะเหลือแบบคุณสายันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะ
ครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ใครที่คอยติดตามพวกเราได้ในรายการมองเกษตรนะคะ ในทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆมาฝากอีก เดี๋ยวรอคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พูดน้อยต่อยหนักๆนะคะ
<chuckles>